พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเทศกาลเที่ยวพิมายกันบ้างนะคะ ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์ของงานก็คือการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานในงานเทศกาลเที่ยวพิมายประจำปี 2567 ค่ะ ที่กองอำนวยการแข่งเรือยาวพิมายลำน้ำจักราชอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน ในเทศกาลเที่ยวพิมายประจำปี 2567 โดยมีนายศิวเสกสินโทรัมในอำเภอพิมาย กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี ซึ่งการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน ถูกจัดขึ้นเป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะ จนกระทั่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรมศิลปากร และจังหวัดนครราชสีมากำหนดให้มีขึ้นในงานประจำปี ภายใต้ชื่องานเทศกาลเที่ยวพิมาย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้ โดยภายในงานนั้นจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย อาทิการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม เล่าเรื่องราวความเป็นมาของอุทยานประวัติศาสตร์พิมาย การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน การแข่งขันเรือยาวประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้นะคะ การแข่งขันเรือยาวเป็นส่วนหนึ่งของงานเทศกาลเที่ยวพิมาย มุ่งเน้นสร้างความสามัคคี รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยว เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นของอำเภอพิมาย ซึ่งในปีนี้การแข่งขันเรือยาวประกอบไปด้วย รุ่น 55 ฝีพาย รุ่น 40 ฝีพาย และประเภทเรือพื้นบ้าน รุ่น 30 ฝีพาย สามารถไปชมกันได้จนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ